ปลามันสามาหลายแท้พี่น้อง ฮูเอี้ยนก็หลายๆ เบิ่งดู บ่ได้มาเบิ่งแต่โดน เบิ่งปลาไปสองพุ้นนะ พุ้นนะ ป๊าด เดี๋ยวข่อยสิฮื้อไม้นี่ออกเด้อ มันขอนแล้วพี่น้อง ปลาขอน ข่อยมางมบ่อนข่อยงมมื้อนั้นแหละ มันงมมันเอาบ่เบิดนะพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่งดู อยู่นี่ อยู่นี่ก็มี นี่ นี่ อยู่นี่ก็มี โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งข่อยสิมาฮื้ออันนี้ก่อนเลย โอ้ย บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย จะมาหลายแท้ หลายอีหลีเด้นี่ เบิ่งว่าสิบ่ดีดขี้ตมใส่ข่อยหมดบ่บาดนี้ นี่ ปลาดุกก็มี โอ้ย ดีดขี้ตมใส่ข่อยหมดเลย <laughs> บ่ได้เอามือจกได้นี่พี่น้อง มันเป็นอันขี้ตม ปลาค่อน้อย เดี๋ยวสิเอาไปล้าง ได้หลายเติบแล้ว เบิดบ่ เพิ่นมาเอาหม่องนี้ ป้า ฮูอวนหลายเด้อพี่น้องอยู่หว่างนี้ เดี๋ยวข้อยสิพามาขุดอวนให้มันแห้งก่อนแหม มันยังอันนี้มันขุดบ่ได้ หอยเชอรี่มันตายบ่นี่ มันเข้าไง ปลา แนวกินมันหลายโพด น้ำก็บกไวแท้ บกไวว่าพี่น้อง บ่ได้มาจอบมัน คาแต่เฮ็ดเวียก พุ้นนะ ปลาเข็ง เบิดบ่ ได้ยัง ข้อยมางมมื้อนั้นข้อยจับเอาแต่ปลาใหญ่ ปลาน้อยจับบ่ได้ มันลงขี้ตม มันน้ำบกมันก็เอาได้เด้อบาดนี้ พี่น้องเอ้ย ไป เอาหม่องใหม่ <laughs> เอาหม่องนี้ มาเอาหม่องนี้ เด้ ฮูอวนพี่น้อง ฮูอวน นี่ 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 ฮูโตบักใหญ่บักใหญ่เลยนี่ อวนใหญ่เลยส่ำนี่ ปลาค่อน้อย เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินพี่น้อง ปลาค่อน้อย พุ้นนะ เบิ่ง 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 โอ้ย ขี้ตมผงใส่กล้องข้อยหมดแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่พา ปลาดุกก็มี พุ้นนะ หลายซะเหลือเกิน พอดีปิ้ง โอ้ย ปลาดุก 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 โอ้ย ขี้ตม โอ้ย พี่น้อง บักหลายๆ จักไม้จักอีหยัง บ่เบิด จักขี้เหงื่อ หนาวแฮงเด้อพี่น้อง บ้านข้อย ข้อยต้องใส่วอร์มเด้อพี่น้อง ข้อยหนาวแฮงๆ มีแต่ปลาค่อปลาดุกพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งปิ้งกินกับตำบักแตง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ปลายังหลายเติบเด้อพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็งพี่น้อง ปลาดุกได้บ่หลาย ปลาหลดได้ตัวหนึ่งนี่ ปลาหลดปิ้งกินกับตำบักแตงพี่น้องเอ้ย โอ้ย ของกินบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเข็ง ปิ้งกินแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ